สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านครับ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยค่ำคืนนี้ยังมีฟุตบอลถ้วยยูโรป้าลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่ สอง ครับ คู่ที่น่าสนใจ วูล์ฟแฮมป์ตันจากอังกฤษครับ จะเปิดบ้านต้อนรับโอลิมเปียกอสทีมแกร่งจากกรีซ นัดแรกที่เจอกันนะครับ ทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันสามารถบุกไปเสมอโอลิมเปียกอสถึงที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นครับเกมนี้ทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันต้องการแค่เสมอแบบไม่มีสกอร์ครับ จะเข้ารอบด้วยกฎ away goal ทันที อย่างไรก็ตามครับนูโน่ซานโตกุนซือของหมาป่าไม่ประมาทอย่างแน่นอนครับ จัดหนักจัดเต็มในแนวรุกครับนำโดยลาอูฮิมิเนส อาดามาตาโอเล่ แล้วก็ดิโก้โชตาขณะที่โอลิมเปียกอสนะครับ ถือว่าผลงานในลีกยอดเยี่ยมครับ เป็นแชมป์ของลีกกรีซนะครับ และ สาม นัดหลังสุดก็ชนะรวดด้วยนะครับ โดยฝากความหวังในแนวรุกไว้กับทางด้านของยูเซฟ เอลอาราบีนะครับ ดาวซัลโวสูงสุดของทีม อย่างไรก็ตามครับ พวกเขาค่อนข้างจะกดดันครับในการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตัน เพราะพวกเขาต้องการทำประตูให้ได้ครับ หรือถ้าเสมอก็ต้องมีสกอร์นะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้ววูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ เล่นง่ายกว่านะครับ รอตั้งรับและรอโต้กลับนะครับ ผมมองว่าด้วยอาวุธที่หลากหลาย ครบเครื่องเล่นในบ้านด้วย ผมมั่นใจครับว่าวูล์ฟแฮมป์ตันจะบดเอาชนะโอลิมเปียกอสไปได้อย่างแน่นอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.